ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม MINECART OBBY นั่นเองว้าฮู ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาจำลองการ ขับขี่ Minecart ที่สุดสมจริงนะทุกคน โอเค เริ่มมาด้วยด่าน ปกติ Overworld ของ Minecraft เลยนะทุกคน เราก็ใช้แบบเป็นเครื่องเร่งรางนะทุกคน ใช้เป็น เจ้าเครื่อง รางรถไฟอะทุกคน ทุกคนน่าจะรู้นะ ไปทุกคน Map แนวนี้ก็ map parkour pro เช่นเคย หลบหลีกลาวาสุดโหดนะทุกคน เอ้ย ขึ้นไป โอเค แล้วเราก็ต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆนะทุกคน ด่านก็จะมีแบบพวก ด่านทะเลทรายใต้เหมืองมั้งทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกมากมาย โอเค เราก็ ผ่านไปได้อย่างชิลกายนะทุกคน แล้วก็ไปกันเรื่อยๆเลยละกัน งานหลบหลีกลาวาแบบตึงๆ ตอนนี้เหมือนเราจะอยู่ไบโอม ไม้ birch นะทุกคน ไม้ birch อย่างเยอะเลย โอเคทุกคน <laughs> ตายอ่ะหนึ่ง โอ้ my god พยายามหลบนะทุกคน สา ปึ๊บโดดไป โดดไป งาน บึ้นเครื่องนะทุกคน โอเค เพราะผ่านมา progress 36อะ ด่านนึงน่าจะมี100ด่านเนี่ย เพราะว่าผมผ่านด่านนึงก็ เพิ่ม 1%นะทุกคน เมื่อกี้กระโดดไม่ติดทุกคน มันกระโดดไม่ติดอย่างเงี้ย โอ้ผมไปทางดีๆก็ได้ทุกคน โอเค drift แป๊บ drift แป๊บ มาผิดทาง เฮ้ย เฮ้ย โหดจัด โอเค ลาวาเคลื่อนที่ได้ด้วย โหดจัด เอาวะไปเรื่อยๆเลยละกันนะทุกคน โอเค ไปไปไป โดดยาวทุกคนฮึบหลบฮึบหลบได้ ถ้าผมหลบได้นะนี่ซิกแซก นี่ เฮ้ย นี่มัน อุโมงค์สายรุ้งนี่หว่า ถึงแม้มันจะมีแค่สีสีก็ตามเถอะนะทุกคน ขึ้นก่อนฮึบอ่ะ ขึ้นนะ เกือบหล่นนะทุกคน โอเคฮึบโดดไป โอเค ถึงแล้ว checkpoint ต่อไป อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ บล็อกหายนะทุกคน ก็อย่าลืมดูด้วย ด้านหลัง โคตรน่ากลัว โอเค ไปยาวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย เมื่อกี้ โอ้โห โดนเส้น ชีวิต ที่อื่นก็มีไม่ให้ลง ไปลงตรงลาวะ กดโดดไม่ติดอีกแล้วชีวิต โอเคไม่เป็นไรนะทุกคน ก่อนเราจะไปกันก็ ขออนุญาตสุ่มสปินที่อยู่ทาง ขวาล่างก่อนนะทุกคนนี่ มาลองดูหน่อยดิ มีอะไรไหม ได้ diamond วะทุกคน เอาไปทำอะไรวะชีวิตนี้ อ๋อ diamond อันนี้ อ๋อ ต้อง เอามาปลดล็อกพวกรางรถไฟนะทุกคน โอเค ไม่น่าเลย ไปทางดีๆก็ได้ ผมจะพยายามไม่ตายนะทุกคน เพื่อให้ได้อรรถรสในการรับชม แต่ก็อาจจะตายบ่อยหน่อยนะ แต่ทางนู้นมันมีทางอะไรอะทางนู้นอะมีอะไรด้วยอะทุกคน โอ้ my god อยากไปอยู่นะ แต่ไปไงอะ ฮึบฮึบโอเค สวยงาม ตัวหลบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ย เมื่อกี้เห็นเพื่อนตายต่อหน้าเลย โคตรน่ากลัว โดดไปฮึบเรียบร้อยถึงละเฮ้ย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 โดดเลยป้ายอะดิปัญหา ชีวิต เอาใหม่นะทุกคน ฮึบฮึบฮึบค่อยๆหลบฮึบ ฮึบเฮ้ย ไม่นึกว่ามันจะซิกแซกอย่างนั้น โอเค เอาจริงอะมาผิดทางอีก ฮึบค่อยๆฮึบโอเค เห็นเพื่อนตายแล้วหนึ่ง เพื่อนแหกโค้งเหมือนกับผมเลยทุกคน ก็ ไม่มีอะไรหรอกทุกคน ก็แค่แหกโค้ง โอเคใกล้ถึงแล้วทุกคนฮึบ เฮ้ย นี่ผมตัวระเบิดเป็นเลโก้อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ ไอ้เกมมันก็ไม่ได้ยากนะทำไมผมตายบ่อยอย่างวะ โอเค โดดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เย้ โอ้ย ทางแบบเขาวงกตที่ไม่น่าเป็นเขาวงกตนะทุกคน แล้วผมดวงดีก็ไม่รู้ รอบเดียวถึงเลย โอ้ ชีวิต ตกอีก เฮ้ย อ่ะ อ้อมอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน เราไม่ได้ซีเรียสอะไร อะไรครับเนี่ย ฮึบ โดด ไม่ มันไม่ต้องโดดก็ได้ โอเค เรียบร้อยทุกคน อ๋อ ด่านแรกเป็นด่าน forest นะทุกคน แล้วมีอยู่5 world นะทุกคนก็ มี forest desert snow nether แล้วก็ the end นะ โอเค แล้วก็ เข้า world desert ต่อเลยแล้วกันนะทุกคน โอ้ มีหน้าต่างอะไรขึ้นมาเยอะเลย ไปกันต่อทุกคน ฮึบฮึบโดดไป ฮึบฮึบเย้ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้า ไม่มีอะไรเหรอเฮ้ย อ๋อ มัน boost เหรอ boost ไหนนะทุกคน โอเคไป โดดไป ฮึบเอ้ย ไม่ได้ว่ะ โดดไป ฮึบ ว้า ไม่ไหวละ ขออนุญาต ไปทางที่มันไม่ปกติ แต่มัน ผมผ่านอย่างเงี้ยเนี่ย คือมันแบบ เป็นอะไรที่แย่มากเลยนะทุกคน แต่ไม่เป็นไร เราไปกันต่อ ฮึบ โดดข้ามลาวานะทุกคน แล้วอึ๊บ โดด เย้ ได้ถึงแล้วทุกคนที่แปลว่าไม่ถึง ใช่ ไป ฮึบ โดด สวยงามนะทุกคน ฮึบ ฮึบ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ย อันนี้สลามเหรอ เฮ้ไป ขึ้น ไอ้ขึ้นอีก มันขึ้นไม่ถึงอ่ะ โอ้โห เด้งตั้ง3รอบ ยากจุงเบย ไปกันต่อทุกคน ฮึบ ไปกันต่อ ไป ถึงไหม เออ ถึง โดดไปต่อฮึบ นับม้วนตัว โอ้ตายอีกแล้วมีคาร์ดฟรีอีกอันเหรอ ไม่ดิ มันไม่มีแต่ทำไมมันติดอะไรเนี่ย เอาช่างมาเถอะทุกคน มันมีเครื่องหมายพิเศษพิศวง แล้วผมไหลตกอีกชีวิต โอ้โห สุดยอด ไปไหนต่อครับพี่ ตามเพื่อนไปนะทุกคน เรามีเพื่อนร่วมทางอะ ตามเพื่อนไปเรื่อยๆ ฮึบ โดด เฮ้ย มันโดดไม่ติดเนี่ยเกม ได้นะเว้ยเกม ฮึบ โดดไปฮึบ ฮึบ นี่เฟี้ยวจัด เราต้องขึ้นด้านบนต่อนะทุกคน ระวังหลุมที่อยู่ด้านหน้าด้วย โคตรน่ากลัว แคคตัสเฮ้ยแปลกๆ <laughs> ตายเลย ให้ระวังแคคตัสจนไม่ได้ดูทางครับ I'm so sorry โอเคไป ฮึบ ฮึบ ไป โดดลงไป obsidian ขนาดยักษ์ oh my god โดดไป ฮึบ ซิกแซก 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 โดด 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 เย้ ไปกันต่อนะทุกคน ฮึบ ฮะ <laughs> ท้ายรางโดนเฉย oh my god นี่มันลูกตุ้มแคคตัสขนาดที่โคตรใหญ่ ถึงแม้ minecart จะไม่พังก็จริงนะ แต่มันเกิดปัญหาขั้นสูงสุด โอ้ย ตัวระเบิดกลางฟ้าเลยทุกคน เฮ้ย ผม เล่นดีๆก็ได้วะ เออ มาทางเนี้ย ทางดีๆ ทางดีๆที่เขาไปกันนะทุกคน แล้วก็ ไปแบบชิวๆ เอ้ย <laughs> ไอ้ผมกะจะโดดปลากัวโปยอะเอาใหม่ดิ ได้ไหมฮึบ นี่ปลากัวโป ไม่ทำอะอึบ โอเค ได้อยู่ ไปไปไปฮึบ โดด นี่ หลบได้ นี่ ไปต่อเลย เขาเรียกว่าทางลัดทุกคน โอเค 33% นึงเหรอ เฮ้ย เกินไปเปล่า มันนานไปหรือเปล่า ไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็ไม่ซัดผมตกอะเนาะ <laughs> เกือบตาย ไป ฮึบ ซิกแซก ไปต่อ ฮึบ ซิกแซก โอเค ถึง โอเค minecart กระจุยกระจายเลยทุกคน ออกมาทางนี้กันก็ได้นะทุกคน มาทางดีๆ ไม่ต้องไปแบบเจออะไรที่มันลำบากกับชีวิต นี่ ชิวชิวทุกคน โอ๊ย หัวติด โอ๊ย ติด โอ๊ย ไป ผมลืมสังเกตไปนะทุกคนเซิร์ฟนี้ดูเห็นแต่เบคอนนะทุกคน อันนี้แบบอวตารเริ่มต้นแบบโหดจัดทุกคน เฮ้ยมาหนึ่งโดดขึ้นไป เออดีมาก ฮึบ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 ขึ้นไป เย้ถึงละ โอเค เราต้องมาฝั่งนี้กันต่อ นี่ได้ละ ไปเลย ฮึบถึงแล้ว หลบหลบซิกแซก โดดไปถ้าผมโดดไม่ติดอีกนะทุกคนคือทำไมมันโดดไม่ติดเนี่ย เนี่ยกดโดดไม่ติดอีกแล้ว เอาดีๆกันดีกว่าทุกคน ตายเยอะเอา เดี๋ยว โดนล้อว่ากากเกินไป ฮึบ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  เฮ้ย ผม Caps Lock หน่อยหนึ่งละกัน มันเล่นแบบปกติดีกว่าทุกคน ผมว่า ไป ค่อยๆซิกแซกอย่างเงี้ยไป เล่นแค่นี้มันก็ได้อะ ว่าผมโดดไม่ติดอีกแล้ว โอ้ my god มาฮึบฮึบโดดไป เย้ผ่าน มาถึงครึ่งทางแล้วนะทุกคน ฮึบไป 56% ละ57นะทำไมเร็วยังไงเนี่ย อุ้ย อันนี้เป็นสไลเดอร์ทะเลทรายสุดโหดนะทุกคน ฮึบ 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 โอเค เขาเรียกว่า boost ฮะ โอ้ผมก็นึกว่ามีอีกฝั่งหนึ่งชีวิต โดน scam โดนอีกอะ รู้แล้วไม่จำไงทุกคน โอเค ไป ชิวๆ มา boost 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 หน่อย boost หน่อย เฮ้ย boost ไกลไปพี่ โอ้โห ตายอีกแล้ว โอ้มัน boost ไกลเกินไปเปล่าเมื่อกี้ ถ้าผมโดนอันนี้ผมจะตายไหมเนี่ย ฮึบ ฮึบโดดไป เรียบร้อยผ่าน ใกล้จะ10%แล้วทุกคน อีกไม่นาน เราใกล้สำเร็จวิชาการถึง desert อะฮึบ เตียงกาสุดโหด นี่โหดจัด เอ๊ะ <laughs> ติดซอกชเวดากอง โอ้ my god ฮึบฮึบโดดไป เรียบร้อยไปกัน โอ้ my god โอ้ โอ้ปากูปู โหดจัด ไปซิ่งต่อ หนีกระบองเพชร สุดโหดนะทุกคน คล้ายๆแบบ นกตุ้มกระบองเพชร ใช่ มันเป็นนกตุ้มกระบองเพชรครับทุกคน เฮ้ย เออ สวยงามนะ เฮ้ย เฮ้ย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  โอเค ผ่านละฮึบ boost ไป boost boost เอ้ย มันติดอีกแล้วอะมันติด แบบแอนิเมชันไหลลงมาทุกคน แล้วก็ โดนกระโดดไม่ได้ แล้วก็ตาย โอเค เรียบร้อย ได้อะ คือสไลด์ ค่อยๆ สไลด์แนวราบ ทางซ้ายทางขวาก็มีนะ แต่ผมไปกลางว่ะ โหดเกิน ฮึบ โดดไป ถึง มา ไม่ถึง เศร้า โอ้ มาถึงกับไม่ซื้อแบบ ไอ้ gravity โคเลยอะ เหมือนผมปลากลัวโปมากเกินไป ฮึบ โดดไป ฮึบ ฮึบ นี่ทางลัดที่สุดเทพมาก ฮึบ โดด ฮึบ โดด ฮึบ โดด 86% แล้วนะทุกคนก็ อีกไม่นานเราใกล้ถึงเส้นชัยอะเราไปตรงกลางเลยละกัน ตรงกลางง่ายกว่า ฮึบ ฮึบ ทางนี้มันทางพิเศษหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน มันเหมือนทางแปลกๆ โอเค ซิ่งปุ๊บ ฮึบจอด ฮึบ ไป ฮึบจอด ไป ฮึบ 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 จอด ฮึบ ฮึบ โอเค นี่ ปลากลัวผ่านลาวาตึงๆ โอเค ใกล้ผ่านนะทุกคน นี่แหละ จุดจบ เย้ ทะเลทรายผ่านนะครับ โอเค ต่อไปก็สโนว์นะทุกคนก็ ยอมแพ้ไปก่อนนะกันนะทุกคน มัน ออกจะลำบากเกินไปหน่อยนะทุกคน โอเค ก็เจอกันสำหรับคลิปหน้านะทุกคน ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับ part นี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ว้าว